เริ่มหมดฝนแล้ว เราก็มาตัดหญ้ากันนะคะ ตัดหญ้าให้สะอาดๆหน่อย ทำความสะอาดสวนเรานะคะ ให้น่าอยู่ ในส่วนตรงนี้จะเป็นศาลาปฏิบัติสมาธินะคะ เป็นศาลาง่ายๆที่เราเอาไว้นั่งสมาธิ เพราะว่าสมาธิเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันค่ะ คนสวนอย่างเราควรจะมีเอาไว้นะคะ หากเราไม่มีศาลาเราก็นั่งตรงไหนก็ได้นะคะ วันละนิด ฝึกสมาธิเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ศาลาของเราก็จะเป็นลักษณะเก็บทุกอย่างที่มีมาประกอบร่างนะคะ เพราะว่าสวนเราจะมีเศษกระเบื้องหลังคา ไม้เศษหรืออุปกรณ์อะไรที่เราเอาตกแต่งแล้วเราถอดออก มันก็จะมีกองๆอยู่ในสวนเยอะแยะเต็มไปหมด ศาลานี้เราก็เลยเก็บทุกอย่างนะคะมาประกอบ สังเกตง่ายๆก็คือ ไม่มีอะไรที่มันเหมือนกัน <chuckles> กระเบื้องเราก็หลากสีค่ะ เพราะว่าเราเก็บมาจากหลายที่ที่เราใช้อยู่นะคะ จากบ้านที่เราเคยทำแล้วมันเหลือ แม้แต่ตัวโครงหลังคาก็เหมือนกันนะคะ พอดีเราได้มาจากบ้านที่นางรอง เราก็เอามาประกอบกัน เศษเหล็กเศษไม้ พื้นก็ปุปะค่ะ แต่พอทำแล้วเราก็แฮปปี้นะคะ เพราะว่าเราได้ใช้อุปกรณ์ที่เหลือทั้งหมด ไม่รกค่ะ แล้วเอามาประกอบแล้วเราใช้งานได้จริง ศาลาเราก็ธรรมดาธรรมดา แต่เราชอบนะคะ ในความธรรมดา มันดูสงบเรียบง่าย ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องหรูหราค่ะ นับว่าเย็นสบายนะคะ เพราะว่าอยู่ในโซนของป่าเราอะค่ะ เพราะด้านนี้ก็จะเป็นโซนของไม้ป่า ป่ายางนา มะฮอกกานีนะคะ มีสัก มียางนา มีมะฮอกกานีค่ะ พยุงด้วย เก็บงานเกือบเสร็จแล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ ก็จะใช้ได้ ปฏิบัติได้แล้วค่ะ